สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามาทำอีกหนึ่งคลิปที่ต้องบอกว่ามาตามนัดนะเพราะว่าผมเคยรีวิวสูทชุดแต่งงานของผมไปแล้วนะในคลิปที่แล้วถ้าเกิดว่าใครยังไม่ดูไปดูกันได้นะแต่ว่าเรานัดกันไว้ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะเอา Tuxedo จาก Tom Ford เนี่ยก็คือตัวงานเย็นของเราในวันแต่งงานนะมารีวิวแบบจัดเต็ม in depth full review ให้ดูเลยตะเข็บต่างๆ ด้ายเย็บต่างๆ ทรงออกมาใส่เป็นยังไง detail ข้างในตามกระเป๋าเสื้อต่างๆ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะวันนี้เรามารีวิวละเอียดกับ Tuxedo จาก Tom Ford กันครับ ครับทุกคนนี่นะครับหน้าตาตอนที่รับมาสูทจะมาแบบนี้เลยนะครับไม่ว่าทุกคนจะตัด Tuxedo หรือว่าตัดสูทหรือตัดแจ็คเก็ตผมคิดว่าเขาน่าจะให้ถุงมาแบบเดียวกันนะครับก็คือถุงเนี่ยสีเทาแล้วก็ผ้าก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยกึ่งๆแบบว่ากันน้ำกันฝนได้นิดนึงนะไม่ได้กันแบบว่าโชกโชกชุ่มๆแล้วมันจะไม่เปียกนะแต่ว่าก็เป็นลักษณะของผ้าแบบมันๆเงาๆนิดนึงนะครับเราก็จะคลี่ออกมาได้แบบนี้นะครับทุกคน นี่ กางออกมาก็จะเป็นตัวแบบนี้เต็มตัวนะครับด้านหน้าจะมีป้ายเขียนอยู่ว่า Tom Ford แบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นสกรีนใหญ่ๆว่า Tom Ford เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ ผมแขวนตรงนี้ให้ดู detail แรกเลยก็คือซิปนะหรูหรามากเพราะว่าซิปเป็นหนังทุกคนเป็นชิ้นหนัง โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิวทีละชิ้นแล้วกันนะเพราะว่าของเราเป็นสูทเนาะก็จะมีทั้งชิ้นที่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตกับชิ้นที่เป็นกางเกงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารีวิวแจ็คเก็ตด้านบนก่อนเริ่มจากว้าวแรกก่อนก็คือพอออกมาปุ๊บผมรู้สึกว่าไม้แขวนหรูหรามากก็คือไม้แขวนเนี่ยก็จะเป็นไม้สีเข้มๆเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นทองนะแล้วก็มีเขียนเป็นป้ายเนี่ยว่าเป็น Tom Ford แล้วก็สูทต้องบอกว่าสวยมากนะทุกคนก็คือตัวที่เป็น Tuxedo เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตเห็นความแตกต่างระหว่าง Tuxedo กับสูทจริงก็คือตัว Tuxedo เนี่ยก็จะมีเป็น lapel หรือว่าปกเนี่ยเป็นอีกวัสดุหนึ่งในที่นี้ก็คือเป็น silk นะครับหรือว่าเป็นผ้าไหมมันก็จะมีความเงามันๆซึ่งตอนที่เราตัดเนี่ยถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูนะคลิปนี้เป็นคลิปที่3แล้วของสูทตัวนี้คลิปแรกจะเป็นการพาไปตัดกับโปรแกรม MTM ของ Tom Ford ที่ Central Embassy เนาะซึ่งเนี่ยเดี๋ยวเขากำลังจะมีในวันที่ 18-19 กุมภานี้นะทุกคนที่ Central Embassy ถ้าเกิดว่าใครอยาก book session ไปตัด MTM เนี่ยจองผ่านไลน์ไปได้เดี๋ยวผมขึ้นข้อมูลไว้ให้นะทุกคนซึ่งเราไปตัดแล้วในคลิปแรกสุดตัววัสดุของตัวเนี้ยเขามี2แบบให้เลือกผมก็เลือกเป็นแบบที่เป็น silk เรียบๆไปนะครับเขาจะมี silk อีกแบบหนึ่งที่มันจะมีความเป็น ลายเฉียงๆนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราเลือกเป็นแบบเรียบๆไปเพราะว่าเรารู้สึกว่าพอมันเป็นงานแต่งมันเรียบร้อยเราก็เลยเรียกแบบเรียบไปนะครับแล้วมันก็จะมีตัว cuff ของแขนก็จะเป็นวัสดุเดียวกัน ตัวกางเกงเนี่ยก็จะมีสายแถบตรงนี้ข้างๆ ก็จะเป็นวัสดุเดียวกันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นถือว่าเป็นเซตเดียวกัน ล้อกันไปกับข้างกางเกง ตัวปก แล้วก็แขน cuff ตรงนี้นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีกระดุมอีกครับทุกคนกระดุมที่ติดเนี่ยก็จะเป็นวัสดุเดียวกัน แล้วก็ขอบกระเป๋าแล้วกัน เรียกว่าขอบกระเป๋าแล้วกัน ก็จะเป็นวัสดุเดียวกัน แล้วก็กระดุมแขนก็จะเป็นวัสดุเดียวกันเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น detail ของ Tuxedo คร่าวๆเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้พูดรีวิวถึงสไตล์สูทของ Tom Ford คร่าวๆเลยก็คือเขาจะเป็นสไตล์ไม่ใช่อิตาเลียนอย่างเดียว แล้วก็ไม่ใช่อังกฤษอย่างเดียว เขาเป็นแบรนด์อเมริกันเนาะ แต่ว่าสูทตัวนี้ผลิตที่อิตาลี เขามีความที่ผสมผสานระหว่างอังกฤษกับอิตาเลียนเข้าด้วยกัน คือครึ่งหนึ่งเป็น British ครึ่งหนึ่งเป็นอิตาเลียน เขาหยิบข้อดีของทั้งสองอย่างมาผนวกเข้าด้วยกัน ความสบายเนี่ยอิงจากอิตาเลียน แต่ว่าความขึงขัง ความมี structure ความ masculine เขาดึงจากฝั่งอังกฤษมา ไหล่จะมีทรงหน่อย แล้วก็ตัว structure ต่างๆเนี่ยมันจะดูแบบว่าใส่แล้วมันแบบเขาเรียกว่าเป็น Tom Ford Silhouette อะทุกคน Tom Ford Silhouette เนี่ยก็คือมีไหล่ มีโครงสร้างดูเหมือนแบบว่าคุณเป็นคนหุ่นดี เป็นคนแบบมีไหล่ มี structure แต่ว่าในความสบายต่างๆ การตัดเย็บต่างๆเนี่ยได้ความเป็นธรรมชาติ เส้นสายความโค้งมนของปกต่างๆเนี่ยเอามาจากฝั่งอิตาเลียน ทุกคนจะได้เคยได้ยินใช่ป่ะว่าสูทอิตาเลียนมันจะใส่แล้วมันจะดู chill มันจะดูธรรมชาติ มันจะดูมีความแบบ relax อยู่เนี่ยเขาเอาสองศาสตร์เนี่ยมาผสมผสานเข้าด้วยกันออกมาเป็น Tom Ford Silhouette นะครับ ซึ่งเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอเรารีวิวตัวสูทเสร็จแล้วผมจะใส่ให้ดูด้วยว่าเอ้ยออกมาแล้วมัน feeling มันเป็นยังไง ใส่ออกมาแล้วมันรู้สึกยังไงเนาะ อันเนี้ยก็คือเป็นโครงสร้างหลักๆของสูท Tom Ford พูดถึงผ้าดีกว่า ผ้าตัวเนี้ยผมเลือกตัดเป็น wool mohair ซึ่งจริงๆแล้ว wool mohair เนี่ยครับก็คือไม่มีส่วนผสมของวัสดุสังเคราะห์เลยนะครับ เป็นเส้นใยธรรมชาติทั้งหมด คือ wool mohair เนี่ยก็เป็นแพะกับแกะผสมกัน ซึ่ง wool mohair เนี่ยถ้าเกิดว่าใครสงสัยนะครับ มันจะมีความเงาอยู่ มันจะมีความหยาบกระด้างอยู่ คือถ้าเกิดว่าเป็นวูอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะเป็นผ้าที่เราตัดกันกับสูทปกติทั่วไปทุกคนอาจจะได้ยินผ้าวู100อะไรอย่างเงี้ยเนาะผ้าวู70ผ้าวู30ซึ่งผ้าวู30 50 70อย่างเงี้ยแปลว่ามันอาจจะไม่ใช่วู100มันจะเป็นวู30แล้วนอกนั้นเป็น poly วู50แล้วนอกนั้นเป็น poly ซึ่งอันเนี้ยพอมันเป็นวัสดุธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องของคุณภาพ2ก็คือเรื่องของการระบายอากาศมันจะระบายอากาศได้ดีกว่าผ้าผสม ซึ่งอันเนี้ยเป็น wool mohair นะครับซึ่งชื่อของมันเนี่ยเขาชื่อว่า wool mohair Grain de Poux นะมันเป็นผ้า Exclusive จาก Tom Ford เลยคือจริงๆแล้วนะ ถ้าเกิดว่าทุกคนได้ไป MTM Session อ่ะ จะต้องบอกว่าผ้าของ Tom Ford เขามีให้เลือกเยอะมาก แม้กระทั่งสีดำเนี่ย ดำมันก็มีหลายเฉด ซึ่ง อันเนี้ยผมได้คำแนะนำจากคุณอันโตนิโอที่เขาเป็นคนวัดแล้วก็คนแบบแนะนำให้ใน session MTM ครั้งก่อนที่เราไปตัด เขาแนะนำว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าตัดสำหรับแต่งงานเนี่ยเป็นเขาเขาจะเลือกอันนี้เพราะเขารู้สึกว่ามันดำเข้ม แล้วพอมันเป็นดำเข้มเนี่ยมันเป็นเฉดที่มันไปกับตัว lapel ที่เป็น silk ที่เราเลือกเนี่ยได้ดี ผมก็เลยเลือกตามคำแนะนำของคุณอันโตนิโอใน session นั้นไปนะครับ ซึ่งออกมาแล้วเราก็ชอบมากเลย คือมันเป็นดำเข้มที่มันรู้สึกว่ามันแอบจะกลืนๆกับตัว lapel ตัวเนี้ย แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แย่งซีนกันสักเท่าไหร่ มันไปในเนื้อเดียวกัน โดยที่มันก็ยังเห็นอยู่ว่ามันเป็นความต่างระหว่าง 2 วัสดุ ก็เลย happy มากๆนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของผ้าที่เราเลือกไป มีตัวนี้เป็น wool mohair แล้วก็ตัว lapel ที่เป็น silk นะครับโอเคครับทุกคนต่อไปเรามาพูดถึงโครงสร้างของสูทกันดีกว่านะครับ ก็คือ Tom Ford เนี่ยสูทตัวนี้นะครับเป็นโครงสร้างแบบ full canvas นะครับ full canvas เนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยว่า full canvas คืออะไรนะเดี๋ยวผมพูดใหม่เราก็ได้จริงๆเรา ถ้าเกิดว่าได้ไปดูย้อนดูคลิปเนี่ยผมอาจจะมีพูดไปแล้วบ้างนะ แต่ว่าคราวนี้แบบพูดแบบเจาะจงเลยเจาะลึกเลย full canvas เนี่ยก็คือโครงสร้างแบบผ้าหางม้านะครับ เวลาในการทำสูทเนี่ยโครงสร้างของสูทเนี่ยมีหลายแบบ มีทั้งใช้ผ้ากาว หรือว่าเขาเรียกว่า fuse หรือว่าโครงสร้างแบบผ้าหางม้ามันก็จะมี half canvas full canvas ถ้า half canvas ก็คือใช้ผ้าหางม้าแบบครึ่งตัวก็คือด้านบน แต่ว่าอย่างตัวนี้เนี่ยเป็น full canvas ก็คือใช้ผ้าหางม้าแบบเต็มตัวนะครับ ซึ่งมันดียังไงนะครับ ผ้าหางม้าก็คือเวลาเขาติดเข้าไปเนี่ยทุกคนนึกภาพตามนะ สูทเนี่ยมันก็จะมีทั้งผ้าด้านนอกก็คือ wool mohair ที่เราเลือก ผ้าซับในก็คือผ้าที่อยู่ด้านในแบบนี้นะครับ เป็นแบบเงาๆ ซึ่งระหว่างกลางเนี่ยมันก็จะมีแกนที่เขาเป็นเรียกว่าผ้าหางม้าอยู่ อันนี้ใช้ผ้าหางม้า แต่ว่าสูทหลาย ๆ แบบเนี่ยก็จะมีโครงสร้างแตกต่างกันออกไป ถ้าเกิดว่าเป็นผ้ากาวก็คือเขาจะใช้ผ้าที่มันมีกาวแล้วเอามารีดติดกับตัวผ้าด้านนอก เพื่อที่ทำให้มันเกิดการมีโครงขึ้นมา เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้แค่ผ้าด้านนอกมันก็บางไปถูกปะใช้ไม่ได้ หรือว่าใช้แค่ผ้าด้านนอกผ้าซับในเนี่ยมันก็จะทำให้สูทมันไม่มีทรง ซึ่งแกนกลางหรือว่าเป็นกระดูกของสูทก็ว่าได้นะ ผ้าหางม้าเนี่ยเขาจะสอยมือนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสูททำมือเนี่ยเขาก็จะสอยติดกับผ้าด้านหน้าไว้ เชื่อมกันด้านใน เราก็จะไม่เห็นหรอกว่ามันเป็นยังไง ถ้าเกิดเรามองภายนอกเราจะไม่สามารถรู้ว่าข้างในเนี่ยเขาใช้ผ้าหางม้าเต็มตัวผ้าหางม้าครึ่งตัวนอกจากว่าเราจะจับจับคลำๆหรือว่าเราจะถามจากช่างสูทเราอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าเราจะผ่าดู เราก็จะเห็นข้างในว่ามันสอยยังไง มันเย็บยังไงมา ซึ่งพอผ้าหางม้าเนี่ยมันใช้การสอยขึ้นมันก็จะไม่เกิดการที่แบบว่าเขาเรียกว่าผ้ามันติดแล้วมันแข็งแล้วมันดูแบบดูหนัก บางทีถ้าเกิดว่าเป็นสูทแบบผ้ากาวหรือฟิวส์เนี่ยมันจะทำให้มันดูหนาขึ้น มันดูหนักขึ้น มันทำให้ผ้าเนี่ยมันไม่ได้ใช้ประสิทธิภาพการระบายอากาศของผ้าแต่ละตัวได้เต็มที่ขนาดนั้นเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นผ้าหางม้าเนี่ยมันก็คือการสอยมันก็จะไม่ติดกาว เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้มันดู flow ธรรมชาติ ดูมี โครงสร้างแต่ก็ยังคงคุณภาพของวัสดุต่างๆ ที่เราเลือกไว้ได้มากที่สุดอยู่ และอีกอย่างหนึ่งข้อดีของการใช้ผ้าหางม้าก็คือเขาสามารถรีดทำโครงได้ เขาเรียกว่า chest draping ทุกคน chest draping เนี่ยมันก็คือสามารถทำได้กับผ้าหางม้า มันจะทำทรงมีอกมีเอวทำให้ช่างเนี่ยเขาสามารถกำหนดทรงตามหุ่นของเรา ให้เป็นทรงที่ช่างเขาต้องการได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งใน Tom Ford Silhouette เหมือนกัน ก็คือ พอเขาใช้ผ้าหางม้าเขาสามารถกำหนดอกเอวได้กำหนดไหล่ได้ว่าจะอยากให้ผู้ใส่เนี่ยสวมใส่ออกมาแล้วเป็นยังไง ไม่ว่าเราจะยืนตรงยืนค่อมอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะสามารถ correct ตรงนี้ให้เป็น Tom Ford Silhouette ที่เขาต้องการได้นะครับ ดีมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของสูทราคาสูงที่ใช้ผ้าหางม้าเป็นโครงสร้าง อันนี้เป็นโครงสร้างแบบ full canvas นะทุกคน โอเค นี่ก็คือผ้าที่ผมเลือกแล้วก็เป็นสไตล์ Tuxedo ของเรา แล้วก็เป็นโครงสร้างของสูท Tom Ford ต่างๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราพามาดูdetail ต่างๆ ลึกๆ ข้างในแบบเจาะลึกว่าแต่ละจุดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โอเคครับทุกคน detail แรกนะ ผมโฟกัสที่อิตาเลียนก่อนแล้วกัน ใน part ที่เป็นอิตาเลียนเนี่ยไหล่จะค่อนข้าง slope นะทุกคน ทุกคนลองดูไหล่ คือพอไหล่ slope แล้วมันมีความเป็นอิตาเลียนสูงอยู่ แต่ว่าในไส้ในเนี่ยมีความเป็น British ก็คือเขามีรองไหล่อยู่นิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้รองไหล่หนามาก มันรองไหล่บางๆ เล็ก ๆ เลย คือจริงๆแล้วอ่ะอิตาเลียนเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใส่รองไหล่ มันจะได้ความเป็นไหล่ slope ธรรมชาติ แต่ว่าด้วยความที่ Tom Ford Silhouette เขาเล็งถึงแบบความ masculine ของ British ถูกปะเขาก็เลยใส่รองไหล่เข้ามานิดนึง แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันลงตัวมากๆเลยก็คือไหล่ slope แบบอิตาเลียน แต่ว่ามีความรองไหล่เล็กๆ ที่มันเป็น British อยู่ ซึ่งส่วนเนี้ยผมชอบมากเลยนะ เนี่ยทุกคนลองสังเกตไหล่ เนี่ยมันจะมีความแบบมีทรงอยู่นิดนึงเล็กๆ แต่มันก็ยังมีความ slope แบบอิตาเลียนอยู่ ซึ่งอันเนี้ย happy เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เราดูสูทราคาแพงเลยก็คือ ดูง่ายๆนะทุกคนการเข้าแขนสูทที่ดีเนี่ยมันจะทำให้เนื้อตรงเนี้ยทุกคนเห็นปะบริเวณตรงเนี้ยมันมีความพองออกมาเล็กๆอะ่ะซึ่งความพองออกมาเล็กๆตรงเนี้ยมันจะทำให้มารับกับความที่แขนเราตรงเนี้ยมันมีเนื้อ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตสูทอื่นๆ ทั่วไปบางทีอ่ะมันจะเป็นบ้องตรงๆลงไปเลย แบบออกมาเป็นแนวเนี้ยเฉียงออกมาแบบเนี้ย แต่อันเนี้ยทุกคนลองดูแขนเขาทำแบบโค้งเข้าแบบเนี้ยทุกคนเห็นปะมีความพองของเนื้อแขน มีความโค้งเข้าของแขนตรงเนี้ย มันอิงกับสรีระคนเราเวลายืนทุกคนเห็นปะมันจะเป็นแขนคนเราจะยืนมันจะยืนอย่างเงี้ย มันก็จะรับกับแขนความโค้งตรงนี้ไป ซึ่งอันเนี้ยคือสูทที่ดี โอเค ต่อไปมาดูความกว้างของปกดีกว่านะครับ อันนี้เป็นปกที่กว้างประมาณนึงเลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่า เป็นปก peak เนี่ยส่วนใหญ่อันเนี้ยก็จะเรียกว่า peak lapel ถูกไหมซึ่ง Tuxedo เนี่ยก็จะเป็นปก peak แหละ แล้วก็เรารู้สึกว่า Tom Ford เนี่ยเอกลักษณ์ของเขาเลยคือปกที่กว้าง มันจะทำให้รู้สึกว่า masculine มากขึ้น อันนี้ปกเมื่อกี้ผมวัดแล้ว10 เซนนะครับทุกคนหรือว่าประมาณ 4 นิ้ว ปกกว้างแต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกว่ามันกว้างจนเกินไปผมรู้สึกว่ามันลงตัวดีนะครับ มันทำให้เราดู masculine ขึ้นทำให้ดูแบบดูแมนมาดแมนมากขึ้นนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นสไตล์อิตาเลียนเนี่ยเขาก็จะฮิตปกกว้างๆกันแบบนี้แหละ ผมรู้สึกว่ามันเป็นปกกว้างที่ดูสง่า แล้วก็ด้วยความที่พอเป็นวัสดุอีกอันหนึ่งแล้วเนี่ยมันส่งกันอะคือมันเหมือนกับว่ามันลงตัวไปหมดเลย ทั้งวัสดุที่ต่างกัน ทั้งความที่เป็น peak lapel ทั้งความที่เป็นปกกว้างและมีความเป็นอิตาเลียนกับอังกฤษผสมกัน ผมรู้สึกว่าสวยเลยนะครับ แล้วก็รังดุมต่างๆของสูทตัวนี้เนี่ยก็เป็นรังดุมที่ทำด้วยมือนะครับ แล้วก็ใช้ด้ายที่เป็นผ้าไหมนะครับ silk thread ที่อย่างที่เราเคยทำคลิปกันไปละไปย้อนดูได้เลย ตัวนี้เนี่ยความกว้างของรังดุมนะนิ้ว 14 แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอกลักษณ์ของ Tom Ford อีกอย่างหนึ่งคือรังดุมเนี่ยทำด้วยมือก็จริง แต่ว่าเม็ดสุดท้ายเนี่ยเขาจะยาวกว่าเม็ดอื่นนะครับทุกคน มี 5 เม็ดเนาะ เม็ดอื่นเนี่ยจะสั้น 4 เม็ด ส่วนเม็ดสุดท้ายเนี่ย จะยาว 1 นิ้วนะครับ ซึ่งถ้าให้เราพูดถึงเรื่องของรังดุมแล้วเนี่ย คือจริงๆแล้วสูทวัดตัดต่างๆนะครับ ก็จะทำเป็นรังดุมจริง ก็คือสามารถใช้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรังดุมจริง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรังดุมจริง ซึ่งสามารถถอดได้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ก็คือจริงๆแล้วข้อดีของรังดุมจริงเนี่ย มันก็คือนอกจากใช้ได้จริงแล้วอ่ะ มันไม่ต้องการแบบเก็บแก้แล้ว คือมันวัดเป็นสัดส่วนเรา เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปปรับความยาวแขนให้ใครแล้ว มันก็เลยทำเป็นรังดุมจริงไว้เลย เพื่อการใช้งานจริง แล้วก็เนี่ยก็คือความเท่ของสูท handmade หรือว่าสูทวัดตัดที่เป็นไซส์เราจริงๆ ก็คือสามารถทำรังดุมจริงได้นะครับ เวลาใส่กันบางคนเขาก็จะใส่เป็นแบบเรามาปลดโชว์ฮะว่าเป็นรังดุมจริงกัน บางทีเนี่ยสมมุติว่าสูทวัดตัดต่างๆนะ แต่อันนี้อาจจะไม่ได้เป็นเกี่ยวกับ Tuxedo นะ ถ้าเกิด Tuxedo ผมก็จะติดประมาณเนี้ย บางคนเขาก็จะเว้นแบบเนี้ย เว้นไว้เม็ดหนึ่งเห็นว่า เอ้ยรังดุมจริงนะเว้ย อะไรเงี้ย ก็โชว์ได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นทิปเล็กๆ น้อยๆ ที่แบบ เอ้ยบางคนเขาใส่สูทวัดตัดเขาก็จะแบบ เอ้ยเปิดโชว์ตรงนี้กันบ้างนะ เพราะว่าบางทีผมก็แอบมีเว้นๆอะไรอย่างเงี้ยไว้บ้าง บางข้างเว้นเม็ดท้าย บางข้างเว้นเม็ดที่2 บางคนบอก เอ้ย ลืมติดกระดุมเปล่าอ๋อเปล่าเราอยากแบบอยากอวดอยากอวด อวดแบบคนที่แบบเล่นสูทเขารู้กันประมาณนั้นนะ ก็เป็นเทคนิคการอวดสูทเล็กๆ น้อยๆแล้วกัน ประมาณนี้ครับทุกคน อันนี้ก็คือเป็น detail ของสูททำมือว่างั้นแล้วกันนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นรังดุมนะครับ ส่วนต่อไปเป็นกระเป๋าเสื้อนะ ให้ดูกระเป๋าเสื้อ กระเป๋าเสื้อมีความโค้งแบบอิตาเลียน หรือว่าเป็น barchetta barchetta ภาษาอิตาเลียนเนี่ยเขาเรียกว่าเรือ มันจะมี detail เหมือนเรือนะครับ แล้วก็เข้ามุมก็มีความโค้ง คือมันยังมีความโค้งขึ้นมา แต่ว่าก็ยังมีความเป็น detail ของความ handmade อยู่ก็คือมีความโค้งแบบทำด้วยมือทุกคน มันไม่ได้แบบเป๊ะเป็นแท่งตรง มันไม่ใช่มันไม่เรียบร้อยนะทุกคน มันเป็น detail ของ art ของความทำมืออยู่ อันเนี้ยก็เป็นอีก detail หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ทุกคนสังเกตเห็นตรงนี้ไหมครับ เป็น stitching ที่มันวิ่ง ตามขอบ ถ้าเกิดว่าภาษาไทยเขาเรียกว่า detail ของการดำน้ำ อันนี้ก็คือทั้งทำมือต้องสอยมือทั้งหมดนะครับ เห็นด้ายวิ่งแล้วก็เว้นระยะ เว้นระยะ เว้นระยะเนี่ยก็คือเป็น detail ของการทำมือทำให้เห็นว่ามันเป็นสูททำมือเป็นสูท handmade นะครับ อันนี้ก็ทำได้เนียนตาแล้วก็ทำได้เรียบร้อยดีมากๆนะครับ ก็นอกจากปกแล้วก็จะเป็นพวกกระเป๋าเสื้อต่างๆเนี่ยก็จะเป็น detail ของการดำน้ำเหมือนกันนะ ส่วนต่อมานะครับ กระเป๋าเป็น jetted pocket นะครับ jetted pocket ก็คือเป็นกระเป๋าที่ไม่ได้มีฝา ถ้าเกิดว่าพูดตรงๆก็คือเป็นสไตล์อิตาเลียนนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าเป็นสไตล์อังกฤษเขาก็จะนิยมมีฝาสองข้างแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็น ticket pocket คือกระเป๋าเล็กๆ ด้านบนอีกอันหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่มีเป็นสไตล์อิตาเลียน แล้วก็ผมรู้สึกว่าเราเลือกแบบนี้ไปมันก็คือ clean กว่า แล้วก็ใน Tuxedo เนี่ยก็จะนิยมเป็นสไตล์ประมาณนี้แหละ กระดุม 1 เม็ดครับ ต่อมากระดุม Tuxedo ก็จะเป็นกระดุมผ้าเดียวกับ lapel เนี่ยแหละ แล้วก็ติดเม็ดเดียวพอ ถ้าเกิดว่าเป็นสูทเนี่ยก็จะสามารถเลือกได้นะ 2 เม็ด 3 เม็ด สุดท้ายแล้วก็จะเว้นเม็ดล่างไว้ แต่ถ้าเกิดว่ามีเม็ดเดียวเนี่ยก็จะเป็น 1 เม็ดนะครับ ก็ติด 1 เม็ดนี่แหละ แล้วเราก็จะมีเป็น cuff แขน อันนี้ก็จะเป็น detail เดียวก็คือเป็นผ้าวัสดุเดียวกันกับปก lapel แบบที่เราบอกไปนะครับ detail สุดท้ายของด้านนอกนะครับ ผมให้ดูด้านหลัง อันนี้เนี่ยเป็น Tom Ford Silhouette นะ จริงๆแล้วผมต้องบอกก่อนว่า Tuxedo ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะตัดแบบ no vent หรือว่าไม่มีผ่าหลัง แต่ว่าพอเป็น Tom Ford Silhouette เนี่ยเขาเป็น side vent นะ ทุกคนก็คือมีผ่าสองข้าง จริงๆแล้วข้อดีของ side vent ก็คือเราสามารถขยับ แล้วก็สมมุติว่าน้ำหนักเราเปลี่ยนเราอ้วนขึ้นหรืออะไรเนี่ยมันก็ยังมีเนื้อที่ให้สำหรับการที่เราขยับ หรือว่าตอนนั่งเนี่ยก็จะสะดวกกว่า มันก็จะไม่ได้มีความที่แบบว่าเลิกขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันเนี้ยเป็น side vent ซึ่ง side vent เนี่ยก็เป็นอิตาเลียนนะครับสองผ่าด้านสองข้าง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอเมริกันก็จะเป็น center vent ก็คือจะเป็น single vent อยู่ข้างหลัง จริงๆ Tuxedo ทั่วไปเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็น no vent แต่ว่าตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าเหมาะกับการใช้งานดี มันก็ทะมัดทะแมงดีนะครับ side vent ก็ detail ด้านนอกมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดู detail ข้างใน lining ต่างๆ แล้วก็กระเป๋าข้างในกัน โอเคครับทุกคนก่อนที่เราจะไปดู detail ข้างในผมขอแทรก detail รังดุมก่อนนะ รังดุมตรงปกเนี้ยเป็น detail ของการทำมือนะ แต่ว่ารังดุมของตรงกระดุมอันเนี้ยเป็น machine นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็เป็น machine เหมือนกันนะ มีตรงนี้ที่เป็นทำมือนะครับเนี่ยครับทุกคนที่บอกว่ารังดุมทำมือเนี่ยทุกคนลองสังเกตดูมันจะเห็นเป็นความแบบไม่เท่ากันของมันจะมีการที่เอาด้ายมาพัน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 รอบๆนี่เห็นปะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมีห่วงที่เวลาที่สมมุติว่าทุกคนใส่ lapel pin จากข้างหน้า แล้วมันมีก้านลงมาเอามาเสียบล็อกตรงนี้ได้เห็นปะมันก็จะแทงลงมาแล้วก็มาล็อกตรงนี้ ส่วนต่อมานะครับเรามาดู detail ด้านในนะครับนี่ข้างในก็สวยมากนะทุกคนคือเขาไม่ได้เน้นแค่ด้านนอกอะด้านในก็คือ clean แล้วก็มี detail ของ pick stitching ต่างๆ เห็นโลโก้ Tom Ford ตรงนี้ ตรงนี้มีกระเป๋าด้านล่าง 1 อันนะครับ มีกระเป๋าตรงนี้อีก 1 ใบ มีกระเป๋าเล็กๆตรงนี้อีกหนึ่งใบที่มีกระดุมนะครับ ซึ่งกระดุมเนี่ยก็เป็นกระดุมแบบเขาสัตว์ด้วยนะครับ นี่ สวยเลยนะครับ นี่คือฝั่งด้านซ้ายนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูฝั่งด้านขวา ฝั่งด้านขวาก็มีกระดุมเหมือนกัน มี 1 กระเป๋านะครับ ด้านล่างตรงนี้ไม่มีกระเป๋านะครับ แต่ว่า detail เล็กๆเนี่ยคือนี่ ที่เราสามารถทำได้ เราสั่งแบบ MTM โปรแกรมเนี่ย ก็คือจะเป็นการปักชื่อ ปักชื่อได้ 2 แถวนะทุกคน อันนี้เราก็ปักเป็นงานแต่งเรานะครับ ผมเขียนชื่อย่อบิวกับชื่อย่อตัวเองนะครับ BV ก็บิววราพร TS นี่ก็ TaninS นี่แหละ แล้วก็วันที่ที่เราใช้สูทตัวนี้ก็คือวันงานแต่ง ก็เลยใส่ไว้แบบนี้ สวยดีนะครับ เป็นความทรงจำของเรา แล้วก็เราอยากเก็บเป็นแบบว่าเป็นชิ้นที่เราใช้ในงานแต่ง เราก็เลยใส่ไปแบบนั้นนะ นี่ lining นะครับ detail สุดท้ายก็คือ lining หรือผ้าซับในนี่แหละ เราก็เลือกเป็น silk ไปนะครับ สวยเลยต้องบอกว่าวันที่ใส่นี่ก็คือใส่สบายมากนะ เพราะว่าระบายอากาศได้ดีนะ ทั้ง wool 85 mohair 15% อ่ะ นี่ก็เป็น detail ทั้งหมดของตัวแจ็คเก็ตนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวต่อไปเราไป move ไปที่ตัวกางเกงแล้วกันนะ อ่ะครับทุกคนต่อมามาดูที่กางเกงนะครับ ไม้แขวนเหมือนเดิม สวยงามเหมือนเดิม มีตัวหนีบไว้ให้นะครับ แล้วก็กางเกง detail ของเราก็จะมี side adjuster ข้างๆนะครับ ก็คือเป็นกางเกงที่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่เข็มขัดถูกไหมพอเป็น Tuxedo แล้วก็เป็นเอวสูง แถบด้านบนเนี่ยตรงเอว waistband เนี่ยเราก็เป็นผ้า silk เหมือนกับตัว lapel กับที่มันวิ่งด้านข้างนี้นะครับ detail เป็นผ้าเดียวกัน แล้วก็พอไม่ได้ใส่เข็มขัดเนี่ยก็จะเป็นตัวเข็มขัดด้านข้าง side adjuster ไว้ให้เราดึงแบบนี้นะครับ ซึ่ง detail ของตัวฮาร์ดแวร์ตรงนี้เนี่ย หรือว่าเป็นเข็มขัดตรงนี้เนี่ย มันก็จะมีความเป็นแบบเหมือนรมดำอะทุกคน ผมรู้สึกว่ามันกลืนไปกับตัววัสดุที่มันเป็น silk ตรงนี้ได้ดีนะครับ ใกล้เคียงกันมากๆ แล้วก็รู้สึกกลืนไปแบบแนบเนียนเนียนตาสวยงามนะครับ นี่ แล้วก็กระเป๋านะครับ ทุกคนมองแทบไม่เห็นกระเป๋าเลยรู้ป่ะ มันซ่อนอยู่ตรงนี้เนี่ยทุกคน เห็นปะคือซ่อนอยู่ข้างใต้นี้ แล้วก็จะมีเป็น bar tack เล็ก ๆ เท่านั้นเอง ขีดเล็ก ๆ ตรงนี้ที่เป็นเหมือนทำให้เราเห็นว่ากระเป๋ามันอยู่ตรงนี้แหละ เนียน clean มากนะทุกคน ผมรู้สึกว่าตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่เขาทำได้ clean แล้วก็สวยงามมากๆนะครับ ด้านหลังก็เป็นกระเป๋าแล้วก็เป็นกระดุมลักษณะเดียวกันกับแจ็คเก็ตตอนแรกที่เราดูกันนะครับ ก็คือ clean แล้วก็ happy มากๆเลยนะครับ แต่อีกหนึ่งจุดที่ผมจะให้ทุกคนดูก็คือ ด้านในครับทุกคน ทุกคนดูตรงนี้นะ ทุกคนเห็นตรงนี้ปะปกติแล้วอ่ะมันจะมีกระดุมถูกไหม ตรงนี้ก็คือเป็น double hook double hook ก็คือที่เกี่ยวตรงนี้ แล้วก็เกี่ยวตรงนี้ ใช่ไหมปกติแล้วทุกคนจะเห็นกระดุมตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นรังดุมปกติ แต่ว่าตรงนี้เขาทำได้ clean มากเลย ทุกคนเห็นช่องใส่กระดุมปะ เนี่ยนิดเดียวตรงนี้ช่องใส่กระดุมตรงนี้มันก็คือเอาไว้ใส่กระดุมเม็ดที่3ตรงนี้แหละ ใส่เข้าไปแบบเนียนๆกลึบหายไปเลย แต่ว่าตรงนี้ เขาทำให้เห็นว่ามัน clean จริงๆนี่ เห็นปะช่องใส่กระดุม ใส่เข้าไปตรงนี้เพื่อล็อก ผมรู้สึกว่า clean มากเลยกางเกงนี่ อันนี้ก็คือเป็นกางเกงนะครับของ Tom Ford ด้านหลังมีผ่ากลาง จริงๆแล้วทุกคนอาจจะสงสัยว่าผ่ากลางมีไว้ทำไมฮะคือจริงๆแล้วผ่ากลางตรงนี้เนี่ยมันคือเหมือนกับว่าเวลาพอมันเป็นเอวสูงอะแล้วมันมีผ่ามันจะทำให้แนบเข้ากับตัวเราได้มากขึ้น แล้วก็ขยับได้ดีขึ้นนะครับ มีครบทุกองค์ประกอบของกางเกงเอวสูง แล้วก็กางเกง handmade คุณภาพดีที่จะมีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นกางเกงของ Tom Ford เดี๋ยวผมขอหนีบขึ้นก่อน ส่วนตัว cuff นะครับ หรือว่าปลายขาของกางเกงตัวนี้เนี่ยเป็นปล่อยตรงๆเลยนะครับ เพราะว่าด้วยปกติแล้ว Tuxedo เนี่ยเราก็จะไม่ได้ฮิตทำเป็นขาเปิ้ลกันเนาะ เพราะว่า 1 ด้วยความเรียบร้อย แล้วก็ 2 ก็อาจจะต้องกองปิดรองเท้าประมาณหนึ่งเพื่อความเรียบร้อยแล้วก็ความขลังของคลาสสิก Tuxedo นะก็จะเป็นประมาณนี้ นี่แหละครับก็เป็นการรีวิวสูทหรือว่า Tuxedo ของ Tom Ford นะครับ เดี๋ยวต่อไปเป็นเรื่องของการสวมใส่แล้วก็รีวิวความสบายในการใส่ไปดูกัน โอเคครับทุกคนใส่ออกมาแล้วก็คือแบบมันเป๊ะมากเลยอ่ะทุกคนไม่ต้องสงสัยว่ามันเหมือนชุดเจมส์บอนด์จริงๆแล้วเจมส์บอนด์เขาใส่ Tom Ford ครับ <laughs> เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่มันจะเหมือนแล้วมันก็เป็น silhouette ที่เขาต้องการให้มันออกมาเป็นนะทุกคนก็คือออกมาก็คือเป๊ะมากแล้วก็ดู fitting สิทุกคนผมต้องบอกว่า MTM เนี่ยมันคือการที่ตัดวัดสัดส่วนของเรา แล้วก็เอาไปปรับกับ pattern ของเขา แล้วก็ขึ้น pattern ใหม่เป็นชื่อเราโดยเฉพาะเลย เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกที่มันจะพอดีตัวเรามากๆนะทุกคน มันคือความต้องการของเขานั่นคือการตัดสูทให้มันเป็น pattern ของเรา เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าสูทที่เราซื้อจากร้านสำเร็จเนี่ยมันก็จะเป็น fitting ของเขา มันจะเป็นไซส์ของเขาถูกไหมคือมันอาจจะใส่ได้พอดีแต่มันจะไม่พอดีมากเท่านี้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือการตัดที่มันเป็นตามสัดส่วนของเราเลยทั้งหมด เพราะฉะนั้นทุกคนดูหลังมันก็จะพอดีมากๆ มันจะไม่ได้เกิดรอยย่นหรือมันจะไม่ได้เกิดความเป็นริ้วนู่นนี่นั่นนะทุกคน มันจะพอดีตัวเราไปซะหมดเลยเนี่ยทุกคนลองสังเกต แต่ในความพอดีเนี่ยคือสิ่งที่ผมชอบของ Tom Ford ก็คือข้างในมันใส่สบายมาก มันมี space เยอะมากๆ แต่ว่าออกมาแล้วมันดูพอดี มันดูทำให้เรามีสัดมีส่วนมีไหล่ ดูมีอก ดูมีเอว เห็นไหมทุกคนลองดูเนี่ยคือ Tom Ford Silhouette ของเขาเนาะทุกคน แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยที่ชอบมากๆเลยก็คือด้วยความที่สูทมันเป็นสูท handmade นะ มันจะมีความ flexible ของ ตัวอยู่สูง และในความที่เราขยับเนี่ยมันไม่ได้ทำให้แบบพอมันขยับปุ๊บสัดส่วนอื่นๆมันโย ออกเห็นสมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือข้อดีของสูท handmade ที่ราคาสูงๆเนาะซึ่งเขาก็ทำได้ดีมากๆ แล้วผมก็ happy มากๆ ใส่สบายมากๆนะครับ โดยที่ นั่นคือสูทแต่งงานอ่ะทุกคนมันคือ Tom Ford อ่ะนะมันดีอ่ะทุกคนไม่รู้จะพูดยังไง แต่ผมก็รู้สึกว่า 1 คือถึงแม้ว่ามันจะราคาสูง แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใครได้ลองอ่ะและจะชื่นชอบ แล้วก็จะ happy กับผลลัพธ์ที่ออกมานะทุกคนเนี่ยครับก็คือการรีวิวสูท Tom Ford ทุก detail ให้ทุกคนเห็นนะ ทุกคนในคลิปนี้ก็เอาจริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่ง wish list ของผมแล้วกันว่าคือเราก็อยากจะลองเก็บสูทให้ครบทุกแบรนด์นะซึ่ง Tom Ford ก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วเราก็ตัดและหาโอกาสในการตัดหาข้ออ้างให้ตัวเองในการตัดสูทแล้วกันว่าสูท Tom Ford มันเป็นแต่งงานมันเป็น Tuxedo อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆ Tom Ford เขาดัง Tuxedo นะครับทุกคนก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเห็นดาราฮอลลีวูดต่างๆ มากมายเนาะเวลาเขาไปงาน Met Gala เขาไปเดินพรมแดงเขาจะใส่สูท Tom Ford ซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในโอกาสสำคัญที่ผมจะหาข้ออ้างในการตัดสูท Tom Ford ได้นะก็เนี่ยแหละครับตัดออกมาแล้วก็ happy มากๆเลย แล้วก็ fitting ต่างๆ ก็คือพอดีไปทั้งหมดเลย ไม่รู้จะพูดยังไงมันก็ happy อ่ะหวังว่าทุกคนน่าจะได้เห็นจาก look ที่ออกมาแล้วก็ความพอดีต่างๆ ใส่ออกมาแล้วมันเหมือนกับมันชูเราได้ขึ้นไปอีก มันเข้ากับตัวเราเป็น fitting ของเราแล้วมันยิ่งทำให้ elevate look ขึ้นมาได้อีกเหมือนยกระดับ look เราขึ้นมาได้อีกเนาะซึ่งจริง ๆ แล้วการตัดสูทที่ดีอ่ะสูทที่ดีมันจะช่วยทำให้มันช่วยพรางหุ่นไปด้วยในตัวนะบางคนอาจจะหุ่นไม่ดีแต่สูทมันช่วยฟอร์มให้มันเป็นโครงสร้างที่มันสมบูรณ์ขึ้นนะอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เรารู้สึกจากสูทตัวนี้เหมือนกันนะทุกคนสูท Tom Ford นะทุกคนรีวิวสูท Tom Ford ครับทุกคนอยากดูสูทตัวไหนอีก หรืออยากให้ผมรีวิวสูทตัวไหนอีกก็ลองพิมพ์เข้ามาคุยกันได้นะทุกคนอย่าลืมนะทุกคนถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะตัดสูท Tom Ford MTM แบบนี้นะ ทุกคนลอง book session ไปได้นะที่ไลน์เดี๋ยวผมขึ้นข้อมูลไว้ให้ทั้งหมดนะครับเขามีวันที่ 18-19 กุมภาพันธ์นี้นะ ทุกคนลองดูครับ รอไม่นานนะครับ 3 เดือนได้สูทเลย ถ้าเกิดว่าใครมี plan จะแต่งงานปลายปีช่วงเวลานี้แหละ คือช่วงเวลาของคุณที่จะได้ตัดสูท Tom Ford นะครับ ลองดูครับทุกคน ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสงสัยยังไง ลองพิมพ์คอมเมนต์มาถามกันก็ได้ เดี๋ยวผมให้ข้อมูลไป หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากสอบถามกับทางร้านโดยตรงก็ตามข้อมูลที่ขึ้นไว้ให้นะครับทุกคน ลองดูครับทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนตัดสูทกับ Tom Ford นะยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ ฝากกด Subscribe ฝากกดแชร์ ฝากติดตามไว้นะครับ ไม่พลาดแน่นอน คลิปนี้ไปก่อนครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ